Asset Story วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่กาดฝรั่งนะคะ กาดฝรั่งที่เรียกได้ว่าเดินไปกาดฝรั่งได้เลยค่ะ วันนี้เจจะมารีวิวบ้านพูลวิลล่าหลังใหม่นะคะ ซึ่งโครงการนี้มีกันด้วยกันถึง 5 หลังกันเลยค่ะ แล้วก็ขายไปแล้ว 1 หลังนะ ราคาเริ่มต้น 7.79 ล้านบาทนะคะ บนเนื้อที่ดิน 56-77 ตารางวาค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ 151 ตารางเมตรค่ะ
เจขอเริ่มที่ location ของบ้านหลังนี้กันต่อเลยนะคะ กาดฝรั่งค่ะ ใกล้มากเพียง 3 นาที เดินไปได้เลยค่ะ Unify Health Style Studio 1 นาทีค่ะ ที่นี่จะเป็นสตูดิโอนะคะพิลาทิสค่ะ โยคะฟลายฟิตเนสที่ใหญ่ที่สุดในหางดงเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับ Unify และแวกนี้นะคะจะแวดล้อมไปด้วยโรงเรียนนานาชาติมากมาย ยกตัวอย่างเช่น สาธิต SBS นะคะ 4 นาทีค่ะ โรงเรียนนานาชาติล้านนา 8 นาที โรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่นค่ะ 10 นาทีค่ะ หรือหากเราจะไปสนามบินหรือว่าเข้าไปในเมืองห้างเซ็นทรัลโรบินสันนะคะ ใช้เวลาเพียง 15 นาทีค่ะ ซึ่งในกาดฝรั่งนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะสตาร์บัคค่ะ Y Connection ค่ะ McDonald's และก็มีตลาดนัดช่วงเย็นทุกวันพุธด้วยนะคะ แล้วก็ช่วง weekend ค่ะ
เราเริ่มจากคุ้นหน้าคุ้นตาบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ ใครที่สนใจซันนิว่าหรือว่าโนอาแล้วก็ซื้อไม่ทันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ Developer ท่านเดียวกันนะ สังเกตได้จากโทนสีที่เขาเลือกใช้จบงานเลยนะ character เขาจะชัดเจนมากนะคะสำหรับที่นี่ระแนงไม้เทียมนะคะ ที่มีสีสันเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัดกันกับสีดำค่ะ ซึ่งก็จะเป็นทั้งสีที่เอาไว้ทาผนังนะคะ และพื้นทรายล้าง อย่างโปรเจกต์นี้นะคะ เขาก็ได้นำทรายล้างค่ะ มาทำเป็นกำแพงด้วยนะ ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นรีสอร์ทพูลวิลล่ามากยิ่งขึ้นค่ะ นี่และสังเกตจากตัวโรงจอดรถและชั้น 2 นะคะ เป็นโทนสีที่เขามักจะเลือกจบงานอยู่แล้วนะ มันก็คือสีลักษณะที่แบบขาวครีมครีมตุ่นๆนะคะ ทางด้านขวานะคะ จะพบกับถังขยะค่ะ แล้วก็มีวิดีโออินเตอร์คอมด้วยนะ กดตรงนี้ก็จะไปเด้งในบ้านเลยนะคะ จากตำแหน่งที่เจอยู่ตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็น CCTV ค่ะ เขาก็จะเดินระบบรองรับไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะ และเจขอเพิ่มของบ้านหลังนี้เข้าไปนะ ด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านที่สร้างขึ้นใหม่เนาะ เขาได้วางระบบเกี่ยวกับแบบ fully smart home ไว้ให้เช่นกันนะ เป็น option นะคะ สามารถที่จะทำได้เช่นกันค่ะ อย่างพวกสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรงจอดรถนะคะ ตรงนี้จอดได้ 1 คันแบบหลวมๆเลยค่ะ ก็สามารถที่จะจอดพวกมอเตอร์ไซค์เพิ่มได้นะ นี่แล้วก็ซ้ายขวานะคะ บริเวณที่เป็นดินนะคะ เขาก็จบงานด้วยหินกรวด แล้วก็ปลูกต้นไม้ค่ะ ตามแบบฉบับเขาเลยนะ เวลาเจมาที่นี่เนี่ยค่ะแบบจอดรถถึงปุ๊บเนี่ยนะน้องๆทีมงานจะพูดเลยของเจ้านี้แน่ๆเลยเงี้ยค่ะเพราะ character เขาชัดเจนมากจริงๆนะ แล้วด้วย location ของบ้านหลังเนี้ยที่อยู่แบบเดินไปกาดฝรั่งได้อะค่ะ แล้วก็มีโปรเจกต์ที่เขาจะขึ้นใกล้ๆกันตรงเนี้ยอีกเนาะคือเจรู้เลยว่าเฮ้ย ทำเลที่เนี่ยคือดีเลยนะบอกเลย เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อาจจะซื้ออยู่เองด้วยนะ ก็ลองดูค่ะว่าเราอะชอบที่อยู่ใกล้กาดฝรั่งไหมอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากาดฝรั่งเดี๋ยวนี้มันมีครบมากจริงๆเลยค่ะ ยืนพูดตรงนี้นานนะคะเพราะว่าวันนี้อากาศที่เชียงใหม่หนาวค่ะ แล้วก็เย็นสบายมากเลยตรงนี้ ทางด้านนี้นะคะจะมีห้องเก็บของนะคะ อันนี้แอบเปิดจากตรงนี้นะคะ ใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้มีของเก็บอยู่จริงค่ะรกเลยค่ะ สวยเนาะ ตรงนี้เราอาจจะแบบเอาเก้าอี้แคมปิ้งอะไรเงี้ยนะคะถ้าบ้านไหนมีลูกเล็กเงี้ยมุมนี้อาจจะกลายเป็นมุมสำหรับเด็กเล่นอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ ด้านหลังของโรงจอดรถนะคะ มันจะเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำเนาะซึ่งเวลาคนในบ้านใช้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นส่วนตัวเนาะเขาก็เลยใส่เป็นอิฐช่องลมไว้ให้นะคะ ซึ่งเอาไว้พรางสายตาได้เพิ่มนะ แต่จริงๆแล้วเวลารถเราจอดนะรถเดี๋ยวนี้มันสูงเนาะจอดปุ๊บมันก็แทบจะบังทุกอย่างแล้วค่ะ นี่ทีนี้เขาก็จะยก step ขึ้นมานะก่อนเราจะเข้าบ้านนะคะ น่ารักมาก ประตูทางเข้าหลักของบ้านนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะ ซึ่งติด digital door lock ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามายังภายในบ้านนะคะ เราจะพบกับ floor plan ที่เขาออกแบบมา common area แบบเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยค่ะ มันทำให้บ้านอะ sizing บ้านมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า ทุกอย่างมันดูใหญ่ มันดูประมาณ 80 ตารางวาอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆ มันประมาณ 60 ตารางวาจนถึงประมาณ 70 นะคะ น่าสนใจมากค่ะ บ้านของโครงการนี้นะ ตรงนี้ใส่โต๊ะขนาด 6 ที่นั่งนะคะ สามารถที่จะเพิ่มเก้าอี้ค่ะ หัวท้ายเพิ่มได้นะ ก็นั่งได้ถึง 8 ที่นั่งเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะบริเวณตรงนี้เราจะพบกับ living area ค่ะ ซึ่งพื้นที่ใหญ่มากเช่นกันค่ะ สามารถเพิ่ม coffee table ข้างหน้านี้ได้นะ ตรงนี้ใส่โซฟาเป็นรูปตัว L ได้นะคะ แล้วยังมีพื้นที่ที่จะเหลือซ้ายขวาเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาก็บิวเป็นโต๊ะทำงานไว้นะคะ อาจจะแบบเอาให้ลูกๆนั่งทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากเลยแล้วแสงธรรมชาติเข้าถึงแบบกำลังดีเลยนะแล้วสังเกตว่าด้วยความที่ว่าบ้านของที่เนี่ยค่ะเขามีทั้งหมด5หลังเนาะแล้วมันก็จะเรียงกันมาเลยนะคะแล้วสังเกตว่าเขาจะทำช่องเปิดนะคะแค่ฝั่งเดียวนะ เพื่อที่ว่าบ้านแต่ละหลังจะได้มีพื้นที่ common area ทั้งหมดอะค่ะที่อยู่ชั้น1นะคะหรือว่าแม้แต่ว่าจะเป็นชั้น2เนี่ยค่ะตรงระเบียงส่วนตัวของห้องนอนแต่ละห้องอะคือบ้านข้างๆค่ะจะไม่สามารถเปิดแล้วก็มาเห็นได้เลยค่ะทางซ้ายมือของเจตัวนี้ทั้งหมดทั้งแผงตัวนี้มันจะไม่มีช่องเปิดจากบ้านเราที่จะไปเห็นบ้านข้างๆได้เลยนะคะตรงนี้เป็นโถงบันไดชั้น2แล้วนะคะ นี่พอเข้ามาในบ้านเราจะสังเกตเห็นสวิตช์เขานะคะที่เจบอกว่าเป็น option ที่เราสามารถที่จะทำเป็น fully smart home ได้นะสำหรับบ้านที่นี่ ตรงนี้เราพบกับห้อง service ค่ะด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างด้วยนะคะแต่ว่าบ้านตัวอย่างก็ขายนะ ก็จะมี โซลาร์เซลล์ด้วยค่ะตรงนี้ที่เจเห็นนะคะมีอันนี้จะเป็นของ CCTV นะคะ service ไฟค่ะและในห้องนี้นะคะเราก็จะพบกับเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นของ Stiebel ด้วยนะ ประตูนี้จะพาเรามาสู่ Laundry Area ค่ะแต่ชอบบ้านหลังนี้นะมัน compact อะแล้วก็มีฟังก์ชันครบอย่างเงี้ยค่ะออกมาตรงนี้ก็จะพบกับเครื่องซักผ้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหากบ้านไหนจะใส่เครื่องล้างจานอย่างเงี้ยมันก็มีที่สำหรับใส่เครื่องล้างจานได้หลายจุดเลยนะ น่ารักเดียวอันนี้ก็คือเอาไว้ซักผ้าได้เลยนะคะตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้น1ค่ะเป็น powder room นะคะ นี่จะให้ดูพื้นที่ตรงนี้นะคะ และหลังตรงนี้เราสามารถที่จะเปิด ประตูนะคะแล้วก็ออกมาพบกับพื้นที่ด้านข้างบ้านค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือเอาไว้ตากผ้าเลยนั่นเองค่ะหรือว่าเราจะเดินไป service พวกปั๊มน้ำแทงน้ำด้านหลังบ้านก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นด้านข้างบ้านก็ได้ค่ะ ที่นี่คือมี space พื้นที่ด้านข้างบ้านอะเหลือค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็หลังบ้าน เผื่อบ้านไหนจะต่อเติมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ดีก็คือทำให้เราอะไม่ติดเพื่อนบ้านจนเกินไปและเช่นกันเหมือนที่เจบอกนะคะพื้นที่ของตัวบ้านอะ มันก็จะไปติดกับสระว่ายน้ำของเพื่อนบ้านใช่ไหมคะมันทำให้เวลาเราอยู่ในบ้านอะ เราจะมีความเป็นส่วนตัวมากเลยนะ ทางด้านหลังของบ้านนะคะ ตรงนี้เขาทำเป็น Western Kitchen นะคะซึ่ง นี่มีเตาอบนะคะไมโครเวฟอันนี้แบรนด์เตก้านะ เตาไฟฟ้าค่ะ4เตาด้วยกันเลยค่ะมีฮูดดูดควันด้วยนะ space แบบใหญ่มากใหญ่มากจริงๆ โอ้อันนี้เปิดมานี่มีช่องใส่ของนะคะ ร้านนี้ก็จะแบบเผื่อลูกๆเนาะแม่ๆทำกับข้าวนะคะพ่อแม่เตรียมกับข้าวเงี้ยลูกอาจจะแบบมานั่งเล่นตรงนี้นะคะทั้งทำการบ้านเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นบ้านที่อยู่แล้วแบบรู้สึกว่าอบอุ่นดีนะคะบ้านหลังนี้ เหมือนอยู่กันเป็นแบบพ่อแม่แล้วก็ลูก 1-2 คนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ไซส์บ้านประมาณนั้นเลยนะแล้วก็ที่เจบอกอะ ที่เนี่ยด้วยทำเลเขานะคะแล้วก็ถ้าโครงการตรงเนี้ยเสร็จหมดแล้วนะคะมันมูลค่ามันจะขึ้นเยอะมากเลยนะแล้วด้วยความว่ามันเดินไปที่กาดฝรั่งได้เลยอะค่ะ เหมาะกับสำหรับนักลงทุนนะคะ ถ้าเกิดเป็นบ้านหลังนี้เลยนะสเปคแบบนี้แล้วอยู่ติดกาดฝรั่งนะคะปล่อยเช่าได้ขั้นต่ำประมาณ 65,000 นะคะ ต่อเดือนนะ ใช่จริงๆถ้าเกิดได้แม็กซิมัมสุดก็จะได้ประมาณ 85,000 อย่างเงี้ยค่ะในช่วงแรกเราอาจจะ ปล่อยราคาไปที่ประมาณ 95,000 นะคะจำบ้าน Black and White ได้ไหมคะหลังนั้นก็ปล่อยเช่าได้เดือนละ 95,000 นะคะอันนั้นก็นักลงทุนก็ซื้อไปนะ นั่นแหละค่ะความกาดฝรั่งนะคะเป็นพื้นที่ที่ หลายคนตามหาค่ะแล้วทุกวันนี้กาดฝรั่งแบบเติบโตมากล่าสุดนี่มีสุกี้ตี๋น้อยนะมาเปิดที่กาดฝรั่งหางดงแล้วนะ ก็จะเริ่มแบบมัน fully ไปเรื่อยๆแล้วก็พื้นที่บางส่วนนะคะเขาก็ renovate แล้วก็แบบ ทำให้เป็นพื้นที่พัฒนาไปอีกนะคะของส่วนของกาดฝรั่งเองนะคะมันก็เลยทำให้มีความสุขสบายอะเข้ามาที่นี่เรื่อยๆเลยนะ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็น side by side ขนาดใหญ่นะคะหน้าบ้านเป็นสีขาวด้วย เข้ากับโทนบ้านเลยอะสวยมากเลย เดี๋ยวเจพาไปดูสระว่ายน้ำกันต่อนะคะ สระว่ายน้ำที่นี่นะคะจะขนาด 4 เมตรค่ะยาว 8 เมตรเลยนะ ขนาดกับตัวบ้านไปเลยทำให้ทุกห้องนอนนะคะจะเห็นวิวเดียวกันและ Common Area ชั้น 1 ทั้งหมดก็เห็นวิวเดียวกันเช่นกันค่ะ เหมือนเราแบบ พักผ่อนอะได้ด้วยโทนสีเขาอะเหมือนเราอยู่ รีสอร์ทอะไรเงี้ยเนาะ ตัวนี้เขาใส่เป็นเก้าอี้หวายเทียมนะคะ2 อันเป็น daybed ค่ะและด้านในสุดเป็นจุดล้างตัวนะคะ และด้านหลังยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะเผื่อจะต่อเติมห้องแม่บ้านเพิ่มก็ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นห้องนอนชั้น 1นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะยังเหลือพื้นที่อยู่นะคะซ่อนเครื่องปั๊มน้ำนะคะระบบของสระว่ายน้ำไว้ด้านหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันต่อเลยนะคะ
สำหรับทุกคนที่อยากจะ support ช่อง Asset Story ของเรานะคะ เจเจไม่ได้เปิดเป็น Membership นะ แต่ว่าทุกคนสามารถที่จะ support ช่องของ Asset Story ได้ ในร้านหวานดีหวานยกกำลังดี ร้านขนมหวานไทยฟิวชั่นของเจเอง ได้ทุกๆ สาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งขนมหวานร้านของเจนะคะ จะใช้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ ด้วยน้ำตาลโตนดเพื่อสุขภาพค่ะ เจตั้งใจทำร้านนี้มานานกว่า 3 ปีแล้วค่ะ เหมือนกันกับที่บ้านที่เจคัดของดีมาให้คุณผู้ชมตลอดค่ะ ของที่ร้านเจเจก็คัดเลือกมาเป็นอย่างดีเช่นกัน เมนูแนะนำก็จะเป็นบัวลอยปั้นสดค่ะ ชาไทย น้ำผลไม้สด มีเมนูใหม่เป็นพวกขนมปังปิ้ง น้ำแข็งใส และมีเมนูภูเขาไฟด้วยนะคะ จะมานั่งทานที่ร้านแบบ joy ๆ หรือสั่ง Delivery ผ่าน Grab และ Line Man เพื่อเป็นค่าขนมและกำลังใจให้ทีมงานได้เลยค่ะ แต่จริงๆ จะอยากให้ทุกคนมารับประทานขนมหวานที่หน้าร้านมากกว่านะคะ เพราะขนมหวานจะอร่อยมากกว่าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจได้รวมทุกๆ สาขามาให้เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นกันที่เชียงใหม่เลยค่ะ ที่เชียงใหม่เจจะมีอยู่ด้วยกัน 3 สาขาค่ะ สาขา 3 กษัตริย์นะคะ ตรงข้างๆ 3 กษัตริย์เลยค่ะ หลังมชค่ะ และสันกำแพงนะคะ ต่อไปเป็นลำปางค่ะ ที่ลำปางจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ คือปั๊มปตทห้างฉัตรขาขึ้นเชียงใหม่นะคะ และสาขาในเมืองที่อยู่ข้างโรงเรียนบุญยวาทค่ะ พิษณุโลกค่ะ พิษณุโลกจะอยู่แถวๆบริเวณหอพักนะคะ ด้านข้างมอนอค่ะ ไปต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ อีสานเจจะมีด้วยกันอยู่ที่ 4 สาขาค่ะ กาฬสินธุ์ยโสธร บุรีรัมย์ และโคราชค่ะ จะอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ รวมกันไปต่อที่ชลบุรีค่ะ ที่ชลบุรีเจจะมีอยู่ด้วยกัน 2 สาขาค่ะ คือสาขาในเมืองอยู่ถนนพญาสัจจาเลยนะคะ ขับรถผ่านต้องเจอแน่นอนค่ะ และมีสาขาปตทหนองใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นทางไปจันทบุรีค่ะ จังหวัดต่อไปคือระยองค่ะ ระยองจะมีสาขาอยู่ในปั๊มปตทนะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่อยู่ใจกลางเมืองระยองเลยค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ คือกรุงเทพมหานครค่ะ ในกรุงเทพเจจะมีอยู่ 1 สาขาถ้วนนะคะ อยู่ที่พระราม 2 ค่ะ แล้วแวะไปอุดหนุน JJ Asset Story กันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมายังชั้น 2 แล้วนะคะ ชั้น 2 จะมีห้องนอนถึง 3 ห้องนะคะ โดยที่มีห้องนอนเล็กนะคะ อยู่ด้วยกันด้านหลังบ้านค่ะ โดยขนาบกันไปนะคะ กับตัวห้องน้ำโดยมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางค่ะ เท่ากับว่าห้องนอนเล็กทั้ง 2 ห้องนี้นะคะ ต้องออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงนี้นะ และทางด้านหน้าสุดนะคะ จะเป็นพื้นที่ของ Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวเจพาไปดูห้องนอนห้องที่ 1 กันก่อนนะคะ ด้วยความที่ว่า floor to ceiling มันสูงอะมันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูโล่งๆโปร่งๆดีค่ะ แล้วก็ตัว sizing ของห้องนะคะ ก็เป็นไซส์ที่กำลังดีเลยนะ อารมณ์เหมือนคอนโดอะค่ะ ที่แบบเป็นไซส์ standard ห้องนี้นะคะตู้เสื้อผ้าใหญ่เลยนะ ฟังก์ชันเขาจะครบนะคะ เรียบง่ายเฟอร์นิเจอร์ก็จะตกแต่งแบบลอยตัวนะ ก็ตรงตามคอนเซปต์นะคะ แต่จุดเด่นของที่นี่อะค่ะ คือ location และ ราคาจริงๆ นี่เป็นบ้านใหม่นะคะ ห้องนี้จะมีระเบียงส่วนตัวค่ะ น่ารักก็จะออกมาปุ๊บก็จะเห็นวิวนะคะ วิวของสระว่ายน้ำค่ะ และติดกันนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นโครงการบ้านเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเจจะพาไปดูห้องน้ำกันต่อเลยนะ บ้านหลังนี้นะคะ ใช้เขาแบบ compact กำลังดี เป็นบ้านที่ใช้พื้นที่ได้เต็มเนี่ยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ด้านในสุดจะเป็นโซนเปียกค่ะ ตัวนี้เขาติด rain shower เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักก็ฟังก์ชันครบเลย และห้องถัดไปนะคะ เป็นห้องนอนที่2ค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ใช้ห้องใกล้เคียงกันกับห้องเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าห้องมันจะยาวขึ้นค่ะ ฟังก์ชันยังมีครบเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีโต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน king size นะคะ ไม่ใช่สิ น่าจะเป็น queen ห้องนี้มีระเบียงส่วนตัวเหมือนกันค่ะ น่ารักมากเลย เขาจบงานน่ารักดีนะ มีข้างล่างตรงนี้มันจะมีทรายล้างด้วยนะ เป็นสีดำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลด step ลงไปนะ แล้วก็กั้นระแนงกันตกด้วยกระจก temper นะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เราสังเกตเห็นเนาะ ก็คือบ้านหลังข้างๆอ่ะ เขาจะไม่มีช่องเปิดมาทางบ้านเรานะ ช่องเปิดที่เราเห็นน่ะ ตรงนี้มันคือช่องแสงข้างบันไดนะ ซึ่ง มันอยู่เหนือหัวไปแล้วอะค่ะ <laughs> ไม่มีใครอย่างเงี้ยมาดูอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ โอ้ แอร์ก็ติดให้หมดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ และด้านหน้าสุดนะคะ จะเป็นห้องนอน master ค่ะ ใส่เตียงนอน king size ไว้ให้นะคะ ด้านหลังเจตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วค่ะ ทางด้านซ้ายทั้งหมดตรงนี้นะคะ เขาจะทำเป็น ตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวขอพามาดูตรงห้องน้ำก่อนค่ะ ว้าว ห้องน้ำคือกว้างเลยนะคะ ก็โล่งมากๆเลยค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะ มีทางด้านขวาสุดของเจนะคะ จะใส่เป็นอ่างอาบน้ำค่ะ คุมตามคอนเซ็ปต์เขาเลยค่ะ เขาจะชอบใช้กระเบื้องเป็นลายหินนะคะ สีเทา random ค่ะ แล้วก็จะตัดกันด้วยเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ เป็นในห้องน้ำนะ ห้องน้ำ master มีระเบียงส่วนตัวค่ะ จบงานเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ราวกันตกเป็นกระจก temper ด้วยนะคะ และมุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ น่ารักดีค่ะ นี่มุมนี้อาจจะเอาไว้เป็นเก้าอี้นวด หรือว่าจะเป็น armchair เอาไว้อ่านหนังสือเป็นมุมแบบแล้วแต่เราอะค่ะ มุมตามไลฟ์สไตล์เลย หรือว่าจะทำห้องเนี้ยเป็นเอาไว้นั่งทำงานก็ได้นะ ทำงานอะไรเงี้ย เคลียร์งานก่อนที่จะเข้านอนอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆปลายเตียงตรงเนี้ยเขาก็ติดระบบปลั๊กไฟอะไรเงี้ยไว้ให้นะคะ เผื่อเราจะติดทีวีเพิ่มแล้วเอาไว้นอนดูทีวีอย่างเงี้ยเนาะ โครงการนี้นะคะมีเพียง 5 หลังเท่านั้นนะ ซึ่งขายไปแล้ว 1 หลังนะคะ หากใครสนใจทำเลดีๆแบบนี้นะคะ เดินไปกาดฝรั่งได้แบบจริงๆ แล้วก็มีบ้านหลังใหม่เตรียมจะเสร็จบริเวณเนี้ยอีกประมาณ ถ้ารวมกับโครงการเนี้ยก็ประมาณ 10 หลัง อัพนิดๆนะคะ ก็ลองติดต่อเจเจเข้ามานะคะ เดี๋ยวเจจะพามาดู location ที่นี่นะคะ และที่เจบอกว่าเหมาะสำหรับนักลงทุนนะโครงการนี้เลยค่ะ หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะก็สามารถติดต่อ JJ Asset Story เข้ามาเลยนะคะ คลิปหน้าเจจะพาไปรีวิวบ้านสวยๆที่ไหนนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราและทีมงาน Asset Story ด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ